สอนวิธีทำกิ๊บติดผมรูปหัวใจแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นลวดกำมะหยี่กับกิ๊บนะคะ วันนี้ใช้สีขาวกับสีแดงขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะพับนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเราให้เป็นวงกลมนะแบบนี้ค่ะ ขนาดตามชอบนะคะ อยากได้เล็กหรือใหญ่นะคะ แล้วก็ม้วนตรงปลายนิดนึง จากนั้นเอาส่วนที่เหลือนะคะ มาพันนะคะ แบบนี้ค่ะ พันไปรอบๆเลยนะคะ จนกว่าจะจบนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อพันรอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ อันนี้ก็จะนี่นะคะ แบบนี้แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงอีกเส้นหนึ่งมาแบบนี้ทำเป็นหัวใจเหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ขนาดของเรานะคะก็จะให้เล็กกว่าสีขาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาเทียบกันต้องดูให้เล็กกว่าสีขาวนิดนึงค่ะ จากนั้นก็พันนะคะ แบบนี้ค่ะ พันเหมือนเดิมนะคะ ให้ลวดกำมะหยี่นะคะ นี่ปิดนะคะ รอยให้หมดนะคะ แบบนี้ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกค่ะ เราจะได้หัวใจมาสองอันแบบนี้นะคะ จากนั้นทากาวนะคะ แบบนี้แล้วเอาสองอันมาประกบกันแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้เป็นหัวใจแบบนี้นะคะ สองดวงประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็นี่ค่ะกิ๊บของเรานะคะ ทากาวได้เลยค่ะ แล้วก็เอาหัวใจนะคะของเราตรงนี้มาแปะที่กิ๊บแบบนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กิ๊บรูปหัวใจของเราก็ตกแต่งตามชอบใจได้เลยค่ะ